How many of you?
จากพื้นที่แห่งความร่วมมือในปฏิบัติการกู้ภัยระดับโลก 2 ปีผ่านไปยังมีคนติดอยู่ในถ้ำ ไทย PBS ร่วมกับ 5 ผู้กำกับภาพยนตร์สารคดี ชวนร่วมค้นหาถ้ำที่มองไม่เห็น
หัวใจหลักของระบบน้ำวนเนี่ยปล่อยที่หัวนะก็จะลงมาอยู่ที่บ่อคุณเหมือนเดิม
มันถามมันเนี่ย มันอยากจะฮือเนาะไปมาเลี้ยงควายคอ ก็ว่าอยากไปทำงาน
รุ่นพี่เนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้มาที่ถ้ำหลวง
เขาเป็นบัตร60คัดแบบบอลใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้ไปเพราะเขามีสิทธิ์ตรงนั้น
ติดถ้ำ The Caved Life
ข้าแต่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ได้โปรดชี้ทางออกจากถ้ำนี้ให้กับข้าพระองค์